พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในชุมชนนี้ที่เขาบอกว่าอยู่ๆมีเพื่อนบ้านนะคะ สะสมขยะเอาไว้เต็มบ้านเลย
โอ้โฮ
จนมันล้นออกมาบนถนนในหมู่บ้านแบบนี้คุณแชมป์
โอ้ถ้าดูแบบนี้มันต้องมีกลิ่นแน่
แล้วกลิ่นที่ว่านอกจากกลิ่นขยะนะ มันมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นปัสสาวะด้วยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะมาเล่าว่าเพราะอะไรถึงได้กลิ่นปัสสาวะนะคะ บ้านที่ร้องเรียนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านที่ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ขยะเนี่ยกองสุมจนล้นทะลัก ไม่รู้ว่าเข้าบ้านทางไหนได้ หาทางเข้าไม่เจอค่ะ
ครับ คือบ้านตัวเขาเข้าไม่ได้ไม่พอ ข้างบ้านเนี่ยนะ จะเข้าจะออกมันก็เกะกะเหมือนกันนะ
ค่ะ เอาทีมงานพยายามจะชี้ให้ดูเห็นไหมคะ
อ๋อนั่นเหรอคือช่องเหรอ?
ต้องขยับมาดู นั่นน่ะคือประตูบ้านนะคะนั่นน่ะ
โอ้ แทบไม่เห็น
เอานอกจากขยะแล้วคือต้นไม้อีกอะต้นไม้นี่ก็คือว่ารกทึบขึ้นไปจนถึงชั้นสองเลยนะคะ
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี อยู่คนเดียว ชอบเก็บขยะเข้ามาไว้ที่บ้าน แล้วก็มีพฤติกรรมแปลกๆ คือเคาะกระป๋องตะโกนโวยวายเสียงดังคนเดียวแต่บางครั้งก็ดูปกตินะคะเพราะว่ายังสามารถสั่งอาหารให้ไรเดอร์เนี่ยมาส่งที่บ้านได้ประจำอะค่ะ
ก็จะมี พฤติกรรมเคาะ กระป๋องเคาะอะไรตามบ้านตามอะไรพวกนี้ครับแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดเสียงดัง
อืมถามว่าเคยแจ้งไปที่เทศบาลบ้างไหมนะครับ ให้มาเจรจา
ค่ะ
คือมานะ แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็มีพฤติกรรมเหมือนเดิมนะครับ
อืม
สี่สิบ
เขาก็เถียงในมุมแบบมีความรู้ด้วยนะพี่แจ๊คเขาบอกว่าอ้าวทั้งหมดนี่มัน
ค่ะ เออเออเออ
เดือดร้อนก็คือ
เกิดในรั้วบ้านของผม
รถ
อืม
เนี่ยครับตามที่เห็นก็คือรถเขาออก
มันไม่ผิดกฎหมายไม่ใช่หรอ
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ
ยากแล้วก็
ผู้ชายคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยเคยชกต่อยกับเพื่อนบ้าน
อ่าที่ผมออกยากแล้วก็เพื่อนบ้าน ของที่ตรงข้ามก็ออกยาก
หลายครั้งนะครับหลังจากที่เพื่อนบ้านพยายามจะไปตัดแต่งกิ่งไม้ที่มันลุกล้ำไปบ้านของเขา
แล้วก็ ก็บางครั้งก็คุยคนเดียวโวยวายอะไรมั่งก็ส่วนมากก็
เรื่องของขยะที่กีดขวางการจราจรเพื่อนบ้านจะเอารถมาจอดหน้าบ้านจะเข้าจะออกลำบากไปหมด
สี่สิบนะครับ ก็นานครับ
ค่ะ
คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
เดือดร้อนก็คือ เนี่ยครับตามที่เห็นก็คือรถเดือดร้อนก็คือรถเนี่ยครับตามที่เห็นก็คือรถเข้าออกยากแล้วก็กลิ่นนี่โอ้เหม็นมากเมื่อวานนี้แบบฟุ้งเลยครับเมื่อวานน่าจะเป็นพวกน้ำอุจจาระน้ำน้ำอะไรราดน้ำต้นไม้อะไรพวกนี้ครับ
อืม
อ๋อเขามาราดน้ำต้นไม้
ครับก็เคยแจ้งไปพวกเทศบาลพวกอะไรเนี่ย
เขาว่าไง
เขาก็มาเขาก็เคลียร์ให้พอเคลียร์มาก็เหมือนเดิมครับผม
อ๋อก็เหมือนเดิมเขาก็ตอบ
นี่ไงที่มาที่บอกว่าทำไมถึงมีกลิ่นปัสสาวะก็เพราะว่าเจ้าตัวเอาน้ำปัสสาวะน้ำอุจจาระมาราดรดต้นไม้อะค่ะ
อืม
เอายังไงฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ปัญหาให้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้